สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรัก ของชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ การทำนายมีทั้งหมด สาม part นะคะ คนโสด คนมีคู่ แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Time stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุด มาดูที่สถานะคนโสดก่อนนะคะ กรกฎโสด สถานการณ์ความรักของคุณคือ Page of Swords เก้าไม้เท้านะคะ สิบเหรียญ The Sun แล้วก็ Ace of Swords นะคะ ชาวธาตุลมนะ ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์บอกเลยว่าความรักครั้งใหม่ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอสิ่งใหม่ๆ ผ่านครอบครัวคนรอบข้างนะคะ หรืออาจจะมีญาติพี่น้องนะคะ คนรอบข้างของคุณหรือครอบครัวนี่แหละ อาจจะแนะนำนะคะ คนใหม่ๆ ให้คุณรู้จัก แต่ดูเหมือนคุณจะไม่เปิดใจนะ นะคะ ดูเหมือนคุณจะยังไม่เปิดใจ คุณยังปิดใจอยู่ คุณยังกล้ากล้ากลัวๆที่จะลงในเรื่องของความรัก หรือคนที่เข้ามาเนี่ยยังไม่ถูกสเปคของคุณนั่นเองนะคะ ต่อไปคนในใจของคุณ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง Ace of Cups แปดเหรียญ หกไม้เท้านะคะ หกถ้วย แล้วก็เก้าถ้วยนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาเจอกับคนใหม่ๆเข้ามานะ เจอความรักครั้งใหม่เข้ามา แต่เขาว่ามีใครในใจอยู่แล้ว เขาเลยไม่ได้สนใจอะไรมากมายนะคะ บวกกับว่า เขาก็มีคนเก่าที่เขายังรู้สึกคิดถึงอยู่นะคะ แต่เขาไม่แน่ใจว่าคนเก่าเนี่ย คนนั้นเนี่ย จะยังต้องการเขาอยู่ไหม จะยังรักเขาอยู่ไหม หรือยังแบบยังรอเขาไหมนะคะ อืม แต่แน่นอนว่าคนคนนี้มีคนในใจอยู่แล้วนะ ต่อไป เขาคนนี้คิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง โห น่าจะเป็นคุณแล้วแหละ <coughs> คนเก่าคนนี้ก็คือคุณแล้วแหละนะคะ เพราะเขายังรักคุณอยู่ เขายังอาลัยอาวรณ์รู้สึกผิดยังคิดถึงนะคะ คนใหม่เข้ามานะคะ แต่เขาไม่ได้สนใจเลย เขาสนใจแต่ความรักครั้งเก่าที่ผ่านมานะคะ อยากที่จะได้โอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่สิ่งที่เขาดูจากภายนอกนะ คุณค่อนข้างที่จะดู แข็งๆ ดูนิ่งๆ ดูเข้าถึงยาก นะคะ เขาก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาสามารถแบบ จะเข้ามาหาคุณได้ไหม จะยังไง จะยากหรือเปล่า อืม ประมาณนั้นนะคะ ตัวคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา เจ็ดเหรียญ อ่ะ เจ็ดถ้วยนะคะ เก้าเหรียญ Tower นะคะ The Star นะคะ แล้วก็ The World ก็มีความนะนิดนึง ก็มีความเล่นตัวนิดนึงนะคะ โอเค คุณรู้สึกว่าการที่แบบเขาเข้ามาเนาะ เราก็ค่อนข้างที่จะคิดเยอะแหละว่าเขาจะกลับเข้ามาแล้วเขาจะมาเล่นกับเราไหม เขาจะแบบเห็นเราเป็นตัวเลือกหรือเปล่า เขาจะยังไง ทำให้เราเสียใจอีกไหม คัดสรรพอสมควรนะคะ คัดสรรข้อเสนอด้วยว่ากลับมาแล้วจะต้องยังไง โน่นนั่นนี่นะคะ เพราะเราก็ไม่อยากที่จะเจ็บอีกครั้ง บอกเลยว่าเขาจะกลับมาในลักษณะที่คุณก็ไม่ได้คาดคิด แต่เป็นการกลับมาของเขาคุณจะเห็นเลยว่าเขาดู ดูดีขึ้นน่ะ ดูมีเสน่ห์มากขึ้น ดูน่าสนใจขึ้นนะคะ โอเค ต่อไป ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ โอ้ย ฉันอยากจะรู้สึกแบบนั้นอีกครั้ง ฉันอยากจะรู้สึกแบบถูกรักอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ฉันยังคงจดจำทุกๆรายละเอียดของวันนั้นได้ดีนะ นะคะ โอ้โห ฉันรู้สึกว่าคุณแบบดูน่าสนใจมากเลย โคตรแบบอยากที่จะเข้าถึงเลยแบบดูแบบ ดู attract มากๆอะค่ะ คือนั่นแหละดูดึงดูดนะคะ ดูดึงดูดสำหรับเขามากๆเลย แล้วเขาก็อยากที่จะบอกคุณด้วยนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะ โอ้โห มาเต็ม มาเต็มแบบจริงๆนะคะ โอเคค่ะ บทสรุปเลย บทสรุปนะคะ สี่ดาบนะคะ คนใหม่ๆเข้ามาเราก็ยังนิ่งนะ เพราะเรายังมีคนในใจอยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่แบบกล้าๆกลัวๆกับคนใหม่ด้วยนะคะ คนที่เรายังรักอยู่ก็กลับมาเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ มีโอกาสที่จะได้พูดคุยหรือพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะคะ คือได้คุยกันมากกว่าแค่สวัสดีเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมแน่ๆ แน่ๆนะคะ โอเค ไพ่ความรักนะคะ ความเชื่อใจระหว่างคุณกับเขายังมีอยู่ไหมอืม ถ้าความเชื่อใจบางอย่างมันเสียไปแล้ว เหมือนไพ่ก็บอกว่าให้ release นะคะ ให้เคลียร์ energy ลบนะคะ ความเชื่อใจที่พังไปก็เคลียร์ไป แล้วค่อยมาก่อใหม่ ค่อยเริ่มใหม่ นับหนึ่งใหม่ ทุกอย่างใหม่หมดนะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณในทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะต่อไปนะคะ part คนมีคู่ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักของคุณนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณ Hermit Hangman โอ้โห คนมีคู่นี่เหงามากๆเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะมีอะไรที่แบบอยู่ในใจเยอะ เป็นสถานการณ์ที่คุณก็ control เขาไม่ได้ control ความคิดตัวเองก็ไม่ได้ control สถานการณ์ก็ค่อนข้างที่จะยากเลย นานวันไปก็เริ่มรู้สึกว่ามันมีระยะห่างของกันและกัน ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ชาวธาตุไฟเนี่ยมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะ เมษ เมษ สิงห์ หรือธนูนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ จะต้องมีการเข้าหานะคะ อาจจะต้องมีการ move จากตัวคุณเองนี่แหละ เป็นฝ่ายเข้าหาคนรักนะคะ ส่วน ฝั่งคนรักของคุณนะคะ สถานการณ์เขาเป็นยังไง Queen of Cups สองไม้เท้า บางคนนะคะ เป็นความรักทางไกลนะคะ หรือความรักในโลกออนไลน์ค่อนข้างเด่น นะคะ และชาวต่างชาติก็เด่นมากๆ บอกเลยว่าตัวเขาก็นิ่ง เขานิ่งเพราะเขากำลังคิด คิดที่จะตัดสินใจว่าจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ดีหรือเปล่า นะคะ แต่ต้องบอกเลย ต้องยอมรับเลยว่าช่วงนี้ความรู้สึกของเขาไม่ค่อยนิ่งนะคะ หวั่นไหวง่ายนะคะ ยังเอาแน่เอานอนกับเขาไม่ได้ วันนี้ยังแบบรู้สึกอยากจะคุย ผ่านไปอีกสิบนาที ไม่อยากคุยแล้ว อะไรอย่างเงี้ย มัน มันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ แล้วมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เขาแบบยิ่งคิดอะ ยิ่งมีระยะห่างก็ยิ่งคิดว่าความสัมพันธ์มันจะไปได้ดีหรือเปล่า รู้สึกว่าหลังๆมามันค่อนข้างที่จะยากสำหรับเขาอะค่ะ นะคะ แต่เขาก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะ แล้วความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง The Moon นะคะ Ace of Wands ก็รู้สึกผิด รู้สึกแย่ต่อตัวคุณเหมือนกันนะคะ ที่ปล่อยให้คุณเหงา ที่ปล่อยให้คุณแบบว่า เหนื่อยอยู่อย่างนั้น ตัวเขาเองก็เหนื่อยเหมือนกัน และเขาก็รู้ว่าที่ผ่านมาตัวคุณก็พยายามค่อนข้างเยอะแล้วในความสัมพันธ์นะคะ แต่เขาก็ยังรู้สึกว่า นอกจากตัวคุณที่นิ่ง ตัวเขาที่นิ่ง ความสัมพันธ์มันก็ค่อนข้างที่จะนิ่งอ่ะ มันดิ่ง มัน มันดิ่งจนแบบ มันจำเจอ่ะ เออ มันประมาณนั้น มันมีอะไรที่ค่อนข้างจำเจ แล้วเขารู้สึกว่าตัวคุณก็น่าจะมีอะไรในใจค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ยังไม่ได้พูดออกมา หรือพูดออกมาแต่พูดไม่หมดนะคะ โอเค คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา อืม คุณก็รู้สึกได้นะว่าตัวเขาเองก็ไม่นิ่งในความรู้สึกนะคะ ตัวเขาเองก็มีความกังวล มีความโลเล แล้วก็มีความสงสัยในตัวเขาด้วยนะคะ ว่ามีในเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า เขาเจอใครคนใหม่ที่ทำให้เขารู้สึกแบบใจฟู ชุ่มฉ่ำใจหรือเปล่า เจอคนใหม่ที่ทำให้เขาตื่นเต้นหรือเปล่านะคะ คุณรู้สึกว่า คุณใช่ คุณเก็บอะไรหลายๆอย่างไว้ในใจเยอะจริงๆนะคะ แล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะพูดออกไปได้ ในใจอยากจะพูดนะ แต่ก็กังวลในฝั่งเขาว่าเขาจะคิดยังไง นะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ อืม อึดอัดแล้วก็หนักในฝั่งของเราพอสมควรนะคะ โอเค แล้วเราก็รู้สึกได้ว่า นอกจากตัวเขาที่ไม่นิ่งแล้วเนี่ย เขายังมีความเย็นชาด้วยหลังๆนะคะ มีความเย็นชา โอเค ข้อความจากเขานะคะ ฉันคิดว่าตอนนี้มันเป็นเวลาสำหรับฉันแล้วแหละที่จะต้องแบบเยียวยาตัวเองหรือเยียวยา เยียวยา เหมือนเยียวยาต่างคนต่างเยียวยานะคะ เธอไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนยังต้องปล่อยเธอไปอ่ะนะคะ เขาเองก็อย่างที่บอกว่าอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ แต่ก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ อืม ฉันจะจากคุณไปก่อนที่คุณจะทิ้งฉันแน่ๆ ก็คือจะไม่ยอมที่เป็นฝ่ายโดนเทนั่นเองนะคะ แต่เขาคิดว่ามันยังมี มันยังมีแบบ เยื่อใยบางอย่างอยู่ที่มองว่าน่าจะมีความหวังที่จะทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้นะคะ แต่มันเป็น มันเป็นเหมือนแบบ ฟาง ฟางเส้นที่แบบบางๆแบบบางมากๆแล้วในความสัมพันธ์นะคะ โอเค เราดูบทสรุปซิว่าจะยังไง เก้าถ้วยนะคะ มีความจืดจาง มีความห่างเหิน มี เอ่อ มีความนิ่ง มีความเงียบเข้ามาแทรกกลางนะคะ มันอยู่ที่ว่าใครจะ move เข้าไปหาใครก่อน ซึ่งมองแล้วนะคะ ต้องเป็นฝั่งคุณ เป็นฝ่ายเข้าหา ด้วยวิธีที่ ร่าเริงสดใสนะ ถ้าเราไปในลักษณะที่แบบเหนื่อย เหนื่อย นะคะ เหนื่อย เหนื่อย energy ค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบ อืม ไม่สดชื่นนะ มัน มัน มันไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเคนะคะ ไม่ค่อยสนับสนุนใน ในแนวนั้น ต้องไปในลักษณะที่ มีความสดชื่น อ่า มีความสดชื่นนะคะ มีความร่าเริงนะ ต่อให้เราไม่ได้ร่าเริงในจังหวะนั้น โมเมนต์นั้น เราก็ต้องร่าเริงไว้ก่อนนะคะ attraction นะคะ แรงดึงดูดนะคะ ต้องเติมพลังนะคะ ให้กับความสัมพันธ์นะ แรงดึงดูดในความสัมพันธ์ ความสนใจนะคะ pay attention to the red flags นะคะ อืม มองว่าแรงดึงดูดของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นอะไรที่จะต้อง สังเกตแล้วแหละว่ามันห่างหายไปค่อนข้างเยอะนะคะ มันเป็นจุดที่ สัญญาณเตือนแล้วแหละว่าเราจะต้องทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะ มองในสิ่งที่ดี มอบในสิ่งดีๆ มอบพลังงานบวกให้กับฝั่งเขา แผ่รัศมี พลังงานความสุข ความสบายใจให้กับเขานะคะ แล้วความสัมพันธ์ก็ยัง อย่างน้อยมันก็ยังแบบยื้อได้ ยื้อได้หน่อยนะคะ โอเค part คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ฝั่งคุณนะคะ Wheel of Fortune Chariot แปดดาบ The Moon แล้วก็เจ็ดไม้เท้านะคะ บางคนในที่นี้นะคะ กลับไปคุยกับคนเก่า หรือคนเก่ากลับมานะคะ แต่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ มีการไปต่อนะคะ แต่รู้สึกว่า กลัวว่าจะจบแบบเดิม คือในความคิดในความรู้สึกของคุณหรือในสถานการณ์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นมันทำให้คุณมีความกังวลแล้วก็ระแวงในความสัมพันธ์นะคะ เราไม่กล้าลงใจเต็มที่ เรากลัว เราไม่แน่ใจในตัวเขา แต่เราก็อาจจะพูดอะไรไม่ได้มากมาย หรือแสดงออกอะไรออกไปไม่ได้มากมายนะคะ เรากังวลว่าสิ่งนี้เราทำได้ไหมกับเขา คำนั้นเราจะพูดได้ไหมกับเขา เขาจะคิดยังไง เขาจะรู้สึกยังไง เราก็กลัวว่า เขาจะมองเราไม่ดีนะคะ แล้วเราก็กลัวว่า เขาจะทำให้เราเสียใจอีก เออ แล้วฝั่งเขาอะเป็นยังไง ฝั่งเขานะคะ แปดถ้วยนะคะ อืม ก็นี่แหละนะคะ เลิกกันแล้วก็กลับมาคืนดี ไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่าหรือคนคุยก็ตามนะคะ ที่แบบทะเลาะกันไปห่างกันไปแล้วกลับมาคืนดีกันใหม่ นะคะ ในที่นี้ชาวธาตุลมเด่นมากๆนะคะ กุมเมถุนหรือตุลที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ เอาจริงๆแล้วถามว่าเขาแคร์ในเรื่องของแบบการวนกลับมาขนาดนั้นไหม ก็ไม่ได้ขนาดนั้น เพราะว่าเขาเองก็มีตัวเลือกนะ อืม แต่มันก็เป็นการใช้ชีวิตในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะ ไม่หวือหวา มันสตั๊กอะ มันแบบว่า เรียบๆ น่าเบื่อน่าเบื่อนิดนึงนะคะ อืม ด้วยความที่อาจจะมีหลายคนมีตัวเลือกอยู่เหมือนกัน แล้วเขาก็ดูสถานการณ์ในหลายๆ หลายๆอย่าง เช่นกันนะคะ โอเค ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง Ace of Wands โอเค ห้าเหรียญ The Sun เขาคิดว่า เขาคิดว่าคุณก็คงจะส่องเขาเหมือนเดิมแหละ หรือแอบส่องแอบสืบหรือระแวงในตัวเขาเหมือนอย่างที่ผ่านมา แต่คุณดูเป็นคนที่คนใหม่ ในบางมุมนะ ที่ดูสดใสหรือในบางมุมที่เขารู้สึกว่าเขาชอบนะคะ แต่บางมุมก็อย่างที่บอกแหละว่าเขารู้นะคะ ว่าคุณก็คงจะส่องสืบเขาเหมือนเดิม ซึ่งเขาทำอะไรได้ไหมก็ไม่ได้นะคะ เขาก็เป็นตัวตนของเขาแบบเดิมอาจจะมีแก้บ้างนะคะ แล้วเขารู้สึกว่า อืม เขาก็อยากที่จะได้รับ attention มาจากคุณนะ ความสนใจในหลายๆอย่าง อยากดึงดูดความสนใจคุณเยอะๆค่ะ อยากให้คุณน่ะ สนใจเขาเยอะๆ หรือชอบเขามากๆ อย่างที่ผ่านๆมานะคะ เพื่อที่เขาจะได้สบายใจว่าโอเค มีอีกคนนึงที่ ที่อยู่ตรงนี้นะ สำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไปไหน เป็น stable สำหรับเขา นะคะ แต่ตัวเขาเองนั้นจะทำยังไงก็คือ ทำ จะทำยังไงก็คือเรื่อง เรื่องของเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะ ต้องการให้ ทุกคนแคร์เขามากกว่าเรื่องที่เขาจะแคร์ใครนะคะ คุณคิดว่ารู้สึกยังไงกับเขานะ King of Cups คุณก็รู้สึกว่าใจเขาไม่นิ่ง ก็เป็นปลาไหลตัว ตัวท็อปเหมือนเดิมนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเขาก็คงจะมีคนคุยเยอะแหละ นะ คงจะมีคนหลายคน แล้วคุณก็กังวลด้วยว่าวันนึงเขาก็คงจะทิ้งเราไปเหมือนอย่างที่เคยเกิดขึ้น วันนึงก็คงจะหายไปอีกละมั้ง อืม เขาก็คงจะแบบ เป็นเหมือนอย่างที่เคยเป็น เพราะคุณรู้สึกว่าคุณมีความกังวลน่ะ เยอะๆเลย เยอะมากๆนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเขาก็คงจะยังไม่ถึงจุดที่ จะมั่นคง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะคุณก็เห็นอยู่ว่าเขายังไม่นิ่งเลยนะคะ ข้อความนะจากเขาถึงคุณนะคะ อืม ที่ผ่านมามันเป็นความผิดของฉันเองแหละ แต่ฉันอะโทษคุณนะคะ ฉันสูญเสียตัวเอง เท่านั้นเองนะคะ ในตอนนั้นน่ะ ฉันแค่ไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ ฉันจะแปลกใจนะที่เธอมีความสุขโดยไม่มีฉัน ยิ่งคุณมีความสุขมากเท่าไหร่ โดยที่ เอ่อ ไม่ได้แบบพึ่งพาความสุขที่มาจากเขาอ่ะ มันจะยิ่งทำให้เขาอิจฉา และมันจะทำให้เขายิ่งสนใจคุณนะคะ เขาอะเริ่มที่จะเข้าใจนะคะ connection ระหว่างคุณกับเขาแล้วนะ โอเค มาดูบทสรุปกันเลยนะคะ บทสรุป King of Pentacles Ace of Pentacles นะคะ การได้รับโอกาสบางอย่างจากใครบางคนนะคะ คือการวนกลับมาของคนรักเก่าหรือคนคุยเก่านั่นแหละ แต่คือคุยกันแล้วนะ อยู่ในช่วงของการเริ่มคุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะ ไม่เหมือนกับคนโสดนะ คนโสดก็กำลังจะนะ อันนี้คือคุยแล้วเนาะ แต่ก็ใดๆก็คือคุณก็มีเรื่องราวให้คิดค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นเรื่องที่กังวลเพราะเรากำลังดีลลิ่งอยู่กับคนที่ ลันลาในความรักเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ สองจิตสองใจหรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ค่อนข้างไกลกันนะคะ มันยังเป็นอะไรที่ไม่ stable ไม่ ยังไม่แบบมั่นคง มากพอนะคะ ดังนั้นเราก็อย่าลงใจไปเต็มร้อยนะคะ กักไว้บ้างนะคะ เผื่อไว้ก่อนนะคะ ไพ่ความรักเร็วๆนี้นะคะ คุณจะเลือกได้หรือตัดสินใจได้ว่าคุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะคะ แต่บอกเลยนะว่าเขาจะมีการเข้ามาจีบ เข้ามาออย เข้ามาแบบ นั่นนี่เป็นช่วงๆ เป็นพักๆนะคะ คุ้มค่าที่จะรอ คุณรออะไรอยู่ คุณรอใครที่คุ้มกับใจของคุณอยู่หรือเปล่า เขายังไม่ได้เข้ามานะ แต่กำลังจะเข้ามา ก็อยู่ที่คุณนะคะ ว่าคุณจะยังไงนะ อาจจะคุยเล่นกับคนนี้ไปก่อนก็ได้ คนที่คุณคิดว่าคุ้มค่ากับความรู้สึกที่คุณจะลงทุนเนี่ย แล้วคุณค่อย ปลีกตัวออกมา อันนั้นก็อยู่ที่ตัวคุณจะเลือกนะคะ โอเคค่ะ คลิปของกรกฎก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ